สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้แอดก็จะมาลงสูตรเลขสองตัวท้ายอีกสูตรให้ เอฟ ซี ได้พิจารณากันนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ และสนับสนุนช่องด้วยการรับชมโฆษณา ขอบพระคุณมากๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นสูตรสองตัวท้ายนะครับ เป็นอีกสูตรนะครับ แอดก็นำมาลงให้ เอฟ ซี ได้พิจารณากันนะครับ แอดก็จะย้อนให้ชมสี่งวดนะครับ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ แอดก็จะย้อนตั้งแต่งวดที่ออก ห้าเก้าแปด สองตัวล่าง เจ็ดเก้า นะครับ แอดก็จะใช้เลขแปดกับเลขเจ็ดบวกร้อยมาลัยนะครับ แปดบวกเจ็ดเท่ากับห้า เจ็ดบวกเก้าเท่ากับหก ห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งนะครับ เมื่อได้หนึ่งมาแล้วให้นับเพิ่มไปหนึ่งครั้งนะครับ เป็นสอง เราก็จะใช้สองตำแหน่งนะครับ มีเลขหนึ่งกับเลขสองนะครับ จากนั้นนะครับ ให้นำหลักแสนกับหลักหมื่นนะครับ หลักแสนคือเลขเก้า หลักหมื่นคือเลขสี่นับเพิ่มแต้มไปสี่ครั้งนะครับ สี่เป็นห้า เป็นหก เป็นเจ็ด เป็นแปด จากนั้นก็บวกร้อยมาลัย เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกห้าเท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้านะครับ จากนั้นให้นับเพิ่มแต้มไปสองครั้ง เก้าเป็นศูนย์ เป็นหนึ่ง แล้วก็ลดแต้มไปสองครั้งเป็นแปด เป็นเจ็ด ก็จะได้ตำแหน่งหลักหน่วย ห้าตัวนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง และสองตัวล่างก็ออกที่หนึ่ง เจ็ดนะครับ จะได้หนึ่งนะครับ ได้เจ็ดไปดูกันต่อนะครับ หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า นับเพิ่มมาหนึ่งครั้งเป็นหก จากนั้นก็ตำแหน่งเลขแปดนะครับ นับเพิ่มไปสี่ครั้งเป็นเก้า เป็นศูนย์ เป็นหนึ่ง เป็นสองนะครับ บวกร้อยมาลัยเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า นับเพิ่มไปสองครั้งเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง ลดแต้มสองครั้งเป็นแปดเป็นเจ็ด และผลรางวัลก็ออกที่หกศูนย์นะครับ ก็จะได้หก ได้ศูนย์นะครับ ต่อกันเลยนะครับ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสอง นับเพิ่มไปหนึ่งครั้งเป็นสาม จากนั้นก็มาดูคู่จับนะครับ ก็ใช้หลักแสนหลักหมื่นนะครับ และใช้ตำแหน่งเลขศูนย์หลักหมื่นนับเพิ่มไปสี่ครั้งเป็นหนึ่ง เป็นสอง เป็นสาม เป็นสี่ สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสอง นับเพิ่มไปสองครั้งเป็นสาม เป็นสี่ แล้วก็ลดแต้มไปสองครั้งเป็นหนึ่ง เป็นศูนย์นะครับ ผลรางวัลก็ออกที่สี่สองนะครับ นี่ก็จะได้สอง ก็ได้สี่นะครับ ถ้าหากเราเพิ่มตัวนี้มาเป็นสี่นะครับมันก็จะได้ ตัวตรงนะครับ แต่ว่ามันจะได้หลายชุดนะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด สี่บวกสองเท่ากับหก เจ็ดบวกหกเท่ากับสาม นับเพิ่มไปหนึ่งครั้งเป็นสี่ แล้วก็ใช้ตำแหน่งเลขสามนับเพิ่มไปสี่ครั้งเป็นสี่ เป็นห้า เป็นหก เป็นเจ็ด บวกร้อยมาลายห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ นับเพิ่มไปสองครั้งเป็น หนึ่งเป็นสอง ลดแต้มสองครั้งเป็นเก้าเป็นแปด และผลรางวัลก็ออกที่สามหนึ่งนะครับ ก็จะได้สามได้หนึ่งนะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ เจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่ง นับเพิ่มไปหนึ่งครั้งเป็นสอง เราก็จะได้หนึ่งได้สองนะครับ แล้วก็ใช้หลักแสนหลักหมื่นนะครับ หลักแสนคือเลขห้าหลักหมื่นคือเลขหนึ่ง และใช้เลขหนึ่งนับเพิ่มไปสี่ครั้งเป็นสอง เป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้านะครับบวกร้อยมาลัยห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ นับเพิ่ม นับเพิ่มไปสองครั้งเป็นหนึ่งเป็นสอง ลดแต้มไปสองครั้งเป็นเก้าเป็นแปด จับคู่ชุดก็จะได้สิบชุดนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็จะได้หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองนะครับ แล้วก็สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสองนะครับ ก็จะได้ชุดสองตัวล่างทั้งหมดสิบชุดนะครับ งวดนี้จะมาตรงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่า มีงวดที่ออก สี่สองนะครับมันมาตัวกลับ งวดนี้ก็อย่าลืมกลับด้วยนะครับก็จะเป็นยี่สิบชุด สำหรับสูตรสองตัวล่างสูตรนี้ที่แอดได้ลงไปให้ เอฟ ซี แล้วนะครับก็ เรามาเทียบชนกันนะครับ สูตรแรกจะเป็นสูตรเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีตัวเลขสามตัวนะครับมีหนึ่ง สอง สาม สูตรนี้จะมีแค่หนึ่งกับสองนะครับ ทั้งหมดก็เข้ามาพร้อมกันเลยนะครับอันนี้ก็เข้าหนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ สี่ สอง สาม หนึ่ง นี้หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ สี่ สี่ สองอันนี้เข้าตรงนะครับ สาม หนึ่ง และทีนี้ ตัวเลขนะครับ สูตรนี้มันเป็นตัวสูตรเดียวกันมันก็ชนกันอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับ คู่จับนะครับ มันจะไม่ชนกันนะครับ มันจะเป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองอันนี้สี่ ห้า หก ถ้ามันเป็นตัวแทนนะครับ เป็นตัวแทนมันก็จะเป็นเลขเก้านะครับ นี่ก็จะเป็นเลขศูนย์ นี่ก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ มันก็จะมาชนสูตรนี้นะครับชนเก้าศูนย์หนึ่ง สองสูตรนี้นะครับต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งผิดนะครับหรืออาจจะผิดทั้งสองสูตรเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ก็เลือกเอานะครับเอาสูตรที่ชอบนะครับ สูตรนี้ ถ้าไม่มาสี่ ห้า หก ก็จะมาเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ดังนั้นสำหรับสูตรนี้นะครับ แอดก็จะเน้นให้ที่ หนึ่งเก้านะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่งนะครับ แอดก็จะเน้นให้หกชุดนะครับ ส่วนชุดที่ เน้นมากที่สุดก็เป็นสามชุดนี้นะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับโอเคนะครับนี่ก็เป็นสูตรเป็นแนวทาง นำมาให้ เอฟ ซี ได้พิจารณากันนะครับ สูตรก็มีมากมายหลายสูตรนะครับ ที่สามารถทำย้อนหลังให้มันเข้าได้ตรงๆนะครับ ที่สำคัญก็คือ สูตรไหนมันจะเดินต่อนะครับสูตรไหนมันจะแม่นจะเดินหน้าต่อไป ก็ให้ เอฟ ซี เลือกเอาสูตรที่ชอบนะครับเลือกสูตรที่คิดว่าใช่นะครับ และที่สำคัญก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับ เงินหวยเป็นเงินเทวดานะครับ ไม่ใช่จะได้กันง่ายๆทุกคนนะครับ คนที่มีโชคมีลาภมีดวงเท่านั้นนะครับถึงจะได้ ขนาดได้ยินกับหูได้เห็นกับตา ก็ยังไม่สามารถได้มันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ